Hello สวัสดีทุกท่านผมมีความสงกรานต์วันที่ช่วงเวลาเรามาเล่น Minecraft ชีรอด 1.8.2 กันตอนนี้เองเนาะภายในวันนี้นะฮะเรามาทำอะไรกัน วันนี้นะฮะเราจะมาทำฟาร์มมันฝรั่งกับฟาร์มแครอทอัตโนมัตินั่นเองเนาะซึ่งนะฮะหลักการฟาร์มนี่คืออะไรหลักการฟาร์มแครอทกับมันฝรั่งนี่ก็เหมือนฟาร์มข้าวอัตโนมัตินี่เลยนะทุกคนเนาะก็คือแบบมี NPC ที่รับอาชีพเป็นชาวนา แล้วก็เราจะโยน seed 8 stack ให้มันนะซึ่งตอนนี้แต่เราก็แค่เปลี่ยน seed 8 stack เป็นแครอทกับมันฝรั่ง8 stack นั่นเองก็ง่ายๆคือฟาร์มก็คือแบบก๊อปกันมาเลยนะฮะแต่พี่เขาเปลี่ยนจากข้าวเป็นแครอทกับมันฝรั่งนั่นเองเนาะซึ่งเราจะทำฟาร์มกันตรงไหนกันฮะเราจะมาทำฟาร์มกันบริเวณตรงนู้นนะฮะ ไปเลย ซึ่งตรงนี้นะคะผมได้ไปหาแบบหาบัวเห็ดกับหาบัวน้ำตาลมาแล้วเนาะที่เกาะเห็ดนะจริงๆอ่ะมันเป็นคลิปแหละแต่ว่าคลิปมัน ยัง lag เลยแล้วคือคลิปมันใช้ไม่ได้นะทุกคนโอเคเราจะมาเริ่มทำฟาร์มกันเลยละกันนะคะไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทำฟาร์มตรงนี้อ่ะ โอเค มาถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจก็ดูๆไปก่อนละกันเนาะของก็ประมาณนี้นะฮะอ่ะมีไม้มีไม้มีรางรถไฟอะไรประมาณนี้เนาะโอเค ฮะขั้นแรกเลยแล้วว่าเรามาปูรางรถไฟก่อนดีกว่า โอเค ต้องกว้างความยาวเท่าไหร่ก็ได้แต่ความกว้างต้องไม่เกิน8บล็อกเนาะ1 2 3 4 5 6ฮะ1 1 2 3 4 5 6เอ้ย1 2 3 4 5 6โอเค7 8เอาประมาณมาตรฐานแล้วกันนะทุกคนประมาณ8บล็อกแล้วกันเนาะเป็นมาตรฐานดีแล้วก็ทำอย่างนี้ อ่ะ จริงๆอ่ะจะทำยาวแค่ไหนก็ได้นะเพราะฟาร์มนี้ความยาวไม่ มันยาวได้เรื่อยๆแต่ว่าความกว้างได้แค่8นะทุกคนเพราะ ว่าเราต้องวางน้ำไงถ้าเกิดไม่วางน้ำพืชจะไม่โตนะทุกคนเพราะน้ำไหลได้4บล็อกนะทุกคนอ่ะแล้วเราก็วางไปเลย อย่างนี้ อ่ะฮะ4บล็อกแล้ว อันนี้ตรงนี้เป็นน้ำตรงนี้เป็นน้ำ1 2 3 4ตรงนี้ไปได้อีก จุบจุบ อันนี้1 1 2 3 4แล้วก็อีก2บล็อกอย่างนี้อ่ะอีกครั้งหนึ่ง จุบ แล้วก็ นี่โอเคจากนั้นก็วางบล็อกขั้นเลยฮะ เก็บของไปก่อน เอาบล็อกมา นั่นแหละ แล้วก็วางบล็อกไปเลยทุกคน โอเค แล้วก็ตรงนี้ให้วางโอ้ย seed เกะกะ หยุดไป ตรงนี้วางรางรถไฟแบบนี้อันนี้ขุดออกเพราะไปส่วนเพราะเกินออกมาอะฮะ อันนี้เก็บ hopper ไปเก็บนี้เก็บอันนี้มาเอาอันนี้มา โอเค ตรงนี้ขุดอย่างนี้ อย่างนี้ นี้ขุดแบบนี้อ่ะ โอเค แล้วก็วาง redstone แบบนี้ วางแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ redstone dust ตรงนี้ ทีนี้ระบบเก็บของแล้วก็เสร็จแล้ว แล้วเรากล่องแล้วเอากล่องมา2อัน เงียบเงียบเงียบแมปแมปอ่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนระบบ อันนี้คือระบบเก็บของเราเสร็จแล้ว โอเค ที่เหลือก็ระบบจ่ายไฟ โยนนี้ไปก่อน seed เกะกะเว้ย เราเอา redstone block มา ขุดตรงนี้ออก เงียบ จริงๆใช้เป็น redstone อะไรก็ได้ แต่เป็น redstone block ง่ายกว่าอีกอย่างคือผมรวย redstone ด้วย ผมมี redstone เยอะอยู่ โอเค วางงี้เสร็จปุ๊บ เก็บของไปก่อน เก็บของไปก่อนฮะ แล้วก็ อันนี้มา ไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เอาดินมาปูบนนี้เลย พอปูดินเสร็จแล้วนะฮะทุกคนให้ทำการเอาน้ำแล้วก็เอาน้ำแล้วก็กระจกมาอ่ะ เอาน้ำมาตรงร่องตรงนี้เราจะวางเป็นน้ำเนาะกระจกเลยฮะ อย่างนี้งี้ อ่ะฮะ อันนี้คือเราจริงๆตรงนี้เราอุดก็ได้แต่เราจะปูกระจกไปแล้วกัน ตรงนี้ต้องอุดไว้ครับ โอ้ยเสียงรถไอ้มาแว้นอะไรหน้าบ้านผมเนี่ย ถ้าเกิดเสียงรถเข้าขอไปด้วยนะ มีคนขับรถมาหน้าบ้าน ขุด เอ้ยก็ต้องเป็นฟอร์ต้องเป็น silk touch ถึงจะขุดได้ โอเค ถึงจะขุดแล้วได้กระจกคืน ตรงนี้อุดฮะ นั่นแหละประมาณนี้ โอเค ตรงนี้ขุดออก อันนี้อย่างนี้ ตรงนี้วางน้ำ วางน้ำเลยฮะ ตรงนี้ก็วางน้ำเหมือนกัน โอเค แล้วก็ตรงนี้เราอุดกระจกไปเลย อย่างนี้ อ่ะ พอเราอุดกระจกอย่างนี้เสร็จแล้วนะทุกคนให้ทุกคนต้องเราต้องการถังหมักปุ๋ยทำโต๊ะคราฟนิดนึง ต้องการถังหมักปุ๋ยแล้วต้องการ slab ไม่ใช่ trapdoor ไม่ใช่ถังไม่ใช่ slab ทำเอาแตกอะตอมไม้มาทำอย่างนี้ แล้วก็ทับ composter อ่ะ ถังหมักปุ๋ยได้แล้วชึบ ปึ๊บตรงกลางตรงนี้ไม่ต้องไม่กลางมันไม่กลางเพราะมันมี8บล็อกวางถังหมักปุ๋ยฮะวางถังหมักปุ๋ยแถวๆนี้แล้วกันโอเค มันอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงนะเพราะว่าพ่อตรงนี้มันเป็น8 คูณ 8เนาะโอเคจริงๆจริงๆจะกว้าง7ก็กว้าง7มันจะสวยกว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้กระจกอย่างนี้ ฮะต้องการ อันนี้ด้วยเรียกว่าอะไรอะ เรียกว่า trapdoor อ่ะทำเยอะๆเลย trapdoor ไม่พอฮะทำมาอีก trapdoor อันนี้โยนทิ้งเศษไม้โยนทิ้ง ตรงนี้วาง trapdoor ฮะ แมป วาง trapdoor อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ขุดออกด้านล่างนี่ก็วาง trapdoor ฮะวาง trapdoor แบบนี้เพื่อไม่ให้ villager มันไม่สามารถมาแบบ เพื่อไม่ให้ villager มันมาแบบยังไงดีมาเอา composter เนาะเพื่อไม่ให้ villager มาผสมปุ๋ยนั่นเองนะทุกคน โอเคซึ่งความสูงของ villager จะสูงกว่าผู้เล่นนิดนึงเนาะอันนี้ villager ก็เลยน่าก็ไม่น่าจะเข้ามาได้นะทุกคนนะ โอเค ต้องวางอย่างนี้นะคือต้องวางแบบนี้ให้ trapdoor มันอยู่ในลักษณะอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นบล็อกเต็มแบบนี้ คือวางบนบล็อกเต็มแบบนี้ทุกคนพอเข้าใจปะแบบนี้โอเคขุดออกฮะ แล้วเราก็ไปเอาอันนี้มาและที่เหลือเราก็ไปเอาแบบไปเอามันฝรั่งแล้วก็เอาท็อตมาหน่อย ฟึบไปทำฟาร์มไปฟาร์มเราต่อฮะ ยึบชึบ ตรงนี้เราเอาจอบแล้วก็เอาท็อตมา โอเค ปักท็อต ปักท็อต ปักท็อตไม่ให้ monster เกิดในนี้ปักให้หมด นั่นแหละ แล้วก็ พรวนดินเลยฮะ โอเคพอพรวนดินเสร็จแล้วแล้วเราก็เอาแครอทมาปลูกเลยนั่นแหละ เอาแครอทมาปลูกฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะฟาร์มหนึ่งเราเสร็จแล้วเนาะส่วนฟาร์มมันฝรั่งแล้วก็ก๊อปปี้แบบตรงนี้มาไว้ตรงนี้เลยนั่นเองโอเคเดี๋ยวฟ้าผวนภาพเลยแล้วกันโอเค เราว่าเราเอาไปเอา villager แล้วเอา Minecraft Hopper มาดีกว่าเนาะ เตรียมตัวฮะทุกคนหวังว่าจะไม่ bug นะขอร้องอย่า bug ตายอีกนะ NPC ขอร้อง มันต้องมาอยู่บนเนี้ยใช่ไหม เออนี่แหละมันต้องอย่างนี้ฮะ โอเคขังเขาเรียบร้อยโอ้เกือบไป โอเค ขุดนี้ออกฮะถ้าเราขังได้แล้วเราขุดออกเลย โอเค โอเค อันนี้ silk touch เนาะขุดลงมาได้อ่ะฮะ แล้วเราก็ตรงนี้คือขั้นตอนสำคัญมากเราต้องโยน แครอท8กองให้เขา1 2 3 4 4อันแรกก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8ถ้า villager มันเก็บทุกกองก็แปลว่าตัวนี้ใช้งานได้ละนะคนโอเค เราลองทดสอบหน่อยถ้าเกิดเราโยนแครอทไปอีกปีล็อตหนึ่งมันไม่สับมันต้องเก็บแครอทไม่ได้ ถ้าเราโยนแครอทอย่างนี้ไปถ้ามันเก็บแครอทได้อยู่แปลว่าของยังไม่พอ เก็บได้ไหม ถ้าเก็บแครอทได้คือฟาร์มยังใช้งานไม่ได้ โอเคผ่านนะตัวนี้เก็บแครอทไม่ได้แล้วโอเค แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งมาเลย โอเค อ่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ขุดออก ฟึบ ฟึบ แล้วก็โยนของให้เขา โยนมันฝรั่ง8กองให้เขา มันฝรั่ง8กอง1 2 3 4 5 6 7 8เอ๊ะทำไมมันเก็บแค่นี้ เอ๊ะ น่าจะใช้ได้ปะ มันควร นายเก็บอะไรไปบ้างเนี่ยเพื่อนน่าจะได้แล้วทุกคนผมขี้เกียจหาละคือมันอาจจะเก็บอย่างอื่นมาหรือเปล่าอ่ะแต่ผมไม่แน่ใจนะคือผมโยนไป8กองแล้วฮะเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ก็ใช้ไม่ได้หรอ What โอเคเดี๋ยวผมมาทำเบื้องหลังแล้วกัน โยนไปเรียบร้อย แล้วก็ขุดลงไปเลยฮะ โอเค โอ๊ยโทษทีเผลอไปตี อันนี้ขุด อันนี้พรวนดินหน่อย เอาล่ะ บินขึ้นไป แล้วก็วาง minecart with hopper ฟึบ โอเค ทีนี้นะคะ ฟาร์มของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ เรามีทั้งฟาร์มมันฝรั่ง แล้วก็ฟาร์มแครอทไปที่เรียบร้อยแล้วโอเค งั้นก็ประมาณเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้ชมนะใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันบ๊ายบาย วันนี้ก็เหนื่อยมากๆเลยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ